สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับวันนี้ที่อุบลราชธานีบรรยากาศของฝนฟ้าเริ่มโปรยปลายอีกหนึ่งวันครับวันนี้อัปเดตโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นี่เตรียมพบกับชุดนะครับโปรดีทีเด็ดชุดนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนี่ที่จะเตรียมคลอดออกไปอีกหนึ่งรุ่นกับลำโพงรุ่น V0 นะครับนี่มีรุ่น TD1 แล้วก็มีรุ่น V0 ครับที่เราจะคลอดออกไปเร็วๆนี้นะครับ อัปเดตวันนี้นะครับ23 กรกฎาคม นะครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงครับบรรยากาศรอบเช้าวันที่ 23 กรกฎาคมเนี่ยเตรียมคลอดรุ่นนี้นะครับ คล้ายๆกันครับคล้ายๆกันกับรุ่น TD1 ครับ แต่จะไม่มีลวดลายครับจะเป็นพื้นเรียบๆในรุ่น TD1 ครับ นี่สวยคนละแบบนะครับ นะ แล้วแต่ลูกค้าชอบพื้นเรียบๆแบบนี้แบบนี้แบบมีลวดลาย หรือว่าชอบเป็นแบบนี้ครับนี่นะครับแต่สลัก ใช้เอาออกสลักใส่เกินมาครับสลักใส่เกินมา หรือชอบเป็นแบบนี้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับตู้พร้อมดอกก็เท่ากันแต่มีลายกับไม่มีลายครับนี่ครับ นี่ครับ ก็แตกต่างกันคือมีลายกับไม่มีลายแค่นี้ครับ เป็นรุ่น V0 ครับ V0 พร้อมดอกก็ 2,990 บาทเหมือนเดิมครับ เหมือนกันทุกอย่างกับรุ่น TD1 นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ที่อุบลราชธานี ตู้เปล่าก็เท่ากันนะครับตู้เปล่า ราคาเหมือนกันครับ ตัวนี้อาจจะถูกกว่าอยู่ประมาณ ไม่เกิน50 บาทเนี่ยเพราะไม่ได้ใส่ลูกยาง ตัวนี้นะครับไม่ได้ใส่ลูกยางเป็นรุ่น V0 แต่นี่เป็นไม้อัด แท้ทั้งหมดตัวนี้ครับไม้อัดแท้ทั้งหมด TD1 ก็เป็นไม้อัดแท้ นะครับ ต่างกันอย่างไรเราจะมาอัปเดตให้ชมนะว่าต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะพาเดินชมหนึ่งรอบ ตู้ TD1 พร้อมดอก12 นิ้ว1คูณ1ราคาอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ 2,990 บาทพร้อมดอกตู้เปล่าก็ขายเป็นแพ็กเกจครับ4ใบแถมฟิล์มแขวนให้ 7,500 บาท นะครับ 7,500 บาทได้4ใบครับตัวนี้เป็นไม้อัด20 มิล รุ่น TD1 เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้านครับชุดแขนโรงงานสลักโรงงานนี่ครับนี่อุปกรณ์ เป็นไม้อัด20 มิลตัวนี้ครับเดี๋ยวมาดูเนื้องานครับ เนื้องานบอกเลยว่าเนียนสวยครับตัวนี้คุณภาพก็ต้องได้ไม่ใช่ว่าราคาถูกแล้วคุณภาพไม่ได้นะครับนี่ดูครับเนื้อไม้20 มิลตัวนี้ ที่ทำเป็นไม้20 มิลก็เพราะว่าเวลาเรายกมันจะได้แข็งแรงครับ จะแข็งแรงขึ้น15 นิ้ว15ก็แข็งแรงเหมือนกันครับนี่15 มิลก็แข็งแรงเหมือนกัน นี่ครับนี่เพื่อสลักอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย V3 ก็สวยโดดเด่นครับสวยคนละแบบครับต่างกันที่อุปกรณ์ต่างๆแล้วพาชมว่า TD1 แล้วก็ V3 ต่างกันอย่างไรแล้วจะอัปเดตให้ชมอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้เตรียมส่งมอบนะครับอำนาจเจริญนะครับ ก็น่าจะเดินทางวันนี้ครับอำนาจเจริญ นะครับ8x8 นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยแล้วกันครับกับทีมงานในห้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับบรรยากาศชุดเครื่องเสียงเนี่ยตัว V3 นี่แขนขึ้นก็จะสวยสุดสะดุดตาเนี่ย ครับ TD1 ก็จะไม่มีฟิลเตอร์นะครับ TD3 V3 ก็จะมีฟิลเตอร์ อุปกรณ์แขวนก็ นะฮะเดี๋ยวเราให้ชมกันว่าต่างกันอย่างไร บอกเรามีจุดต่างแน่นอนตัวนี้ครับนี่จุดต่างแน่นอน เนี่ยสวยคนละแบบครับเนี่ยดูครับดูใกล้กันสวยคนละแบบ นี่ครับรูปลักษณ์คลาสสิกความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวครับที่อุบลราชธานีครับบรรยากาศนอกสตูดิโอตอนนี้ก็ฝนฟ้าเริ่มตกโปรยปลายครับนี่ครับ นอกตอนนี้เราอยู่ที่โซน3นะครับโซน3ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์23 กรกฎาคมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมของท่านที่สั่งจองอุปกรณ์เครื่องเสียง ชุดเครื่องเสียงต่างๆนะครับนี่ชุด2x2ครับ 2x2 อุปกรณ์ต่างๆก็หลากหลายโปรโมชั่นให้ได้ชมกันนะครับ เนี่ยอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆนี่ตู้ J-Bin ตู้ออเดอร์6ตู้เทอร์โบ 1,700 บาทนะเทอร์โบถึง 1,790 บาทหรือเปล่าประมาณนี้นะเป็นไม้อัด20 มิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กตัวนี้ครับ แล้วก็รุ่น V0 เตรียมคลอดเร็วนี้นี่ครับเตรียมแพ็คส่งมอบตัวนี้ครับ รันกันแต่เช้าเนี่ยรุ่นขายดีนี่เป็นรุ่น TD1 ครับนี่ TD1 ดูเนื้อไม้เนื้องานตัวนี้ครับ TD1 เป็นรุ่น TD1 ใหม่ล่าสุด จากร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับ ทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจอง วันนี้ก็เตรียมเดินทางครับไปที่สมุทรปราการนะครับเนี่ยสมุทรปราการก็รอรับไปเลยนะครับ ก็ชุดนี้ไปที่สกลนครครับสกลนคร นี่เป็นชุด 4x4 กำลังเตรียมแพ็คครับ 4x4 เป็นตู้ BV ครับ BV 2,490 บาทครับ BV
ต้นมันเป็นตรงๆที่
นี่ครับรุ่น TD
หนี
12 นิ้ว 1x1 4 ใบ 7,500 บาทครับ4 ใบพร้อมเฟรมแขนครับ ราคาโปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นครับอยากได้เป็นตู้ต่างๆก็มาดูมาชมกันได้เลยนะครับนี่นะ นี่แกนี่ออกใช่ไหม มีรุ่น V1 ครับนี่ V1 ซีรีส์ 2021 และตู้ PS 15 นิ้วนะครับก็ประมาณ 1,500 V1 ก็ 1,390 บาท เราเป็นตู้ 12 นิ้วก็ประมาณ 1,200 1,300 บาทครับ นี่กำลังแพ็ค packing ครับตัวนี้ไปพร้อมดอกก็ 2,900 บาทครับพร้อมดอก 2,990 บาทพร้อมดอกครับตัวนี้ ชุดแขนโรงงานตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามยามเช้านะครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เซียงกงนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ